สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่องเสี่ยบี้หัวหน้า FC ครับ วันนี้ จะมีคลิปเก่าๆนะครับที่เคยลง ถ่ายไว้นะครับก็เลยจะ ตัดต่อและนำเสนอเพื่อเป็นคลิปที่ สร้างความ สนุกสนานและเสียงหัวเราะ ให้กับ FC นะครับเป็นคลิป ที่ผมถ่ายไว้ตอนสมัย ผมมาเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นคลิปที่ ถ่ายเกี่ยวกับสไปเดอร์แมน <laughs> แก เรียกเสียงฮือฮาในคนที่มาเลือกตั้งนะครับแกแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงนะครับ เป็นคลิปที่ฮามาก ผมก็เลยถ่ายเก็บไว้เดี๋ยววันนี้จะอัปโหลดให้แฟนคลับ FC ได้ชมได้ติดตามครับผมจะไปติดตามกันเลยครับ
ควายน้ำคนนึง
นี่ฮะสาขาจิต เอ้ยเข้ามาเต็มชุดครับวันนี้เฮ้ย ดูก่อนครับนี่โอ้ย ดูก่อน สาขาจิตนะครับ <laughs>
ที่ว่าไป
เขา
ร้องเพลง
แต่งตัวมาเพื่ออะไรครับงานนี้ แต่งตัวมาเพื่ออะไรครับ
อืม
ฮะ แต่งตัวมาเพื่ออะไรครับ
เพื่อความฮา
เพื่อความฮา มาใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับสไปเดอร์แมน
สายสิ
เอ้ย
ขอย้ายในเม็ด
สไปเดอร์แมน แต่งตัวมาใช้สิทธิ์นะครับ แต่งตัวมาเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาจาก สหรัฐอเมริกา มาเพื่อใช้สิทธิ์ เพราะว่าสิทธิ์เขามันอยู่ที่นี่ สุดยอดครับสไปเดอร์แมน <laughs> ดูครับหมกมั่ม <laughs> หมกมั่มเมืองพล แต่ว่าดูรองเท้าสไปเดอร์แมนกันครับ บูทเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง เขากล้าทำได้ไง <laughs>
ไอ้ คือบ่ร้องเพลงวะ
ไหน
ได้ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรไหนร้องเพลงสไปเดอร์แมนร้องเพลงเกินให้ฟังสักเพลงหน่อยนี้ แล้ว
ร้องไม่เป็น
สไปเดอร์แมนร้องเพลงอะไรได้บ้างอ่ะร้องเกินมาดิ เร็วเร็วเร็วสักหน่อย มาหนึ่งผลงานเพลง มาดูเขาครับสไปเดอร์แมนแห่ง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ วันนี้เขามาเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ปล่อยใยหน่อยปล่อยใยหน่อยดิ <laughs> หลังจากเขาไปเลือกตั้งมานะครับสไปเดอร์แมนแห่งบ้านผือน้อยรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรีครับ ได้มาเกาะอยู่ข้างถนนข้างทาง เพื่อเรียกคนมาใช้สิทธิ์ ลงคะแนนเสียงยิงหน่อยยิงหน่อย เฮ้ย ยิงหน่อย สไปเดอร์แมนนะครับสไปเดอร์แมน พี่น้อง อยากฟังเพลงจากสไปเดอร์แมนไหมสไปเดอร์แมนร้องเพลงเพราะมากเลยสไปเดอร์แมนแห่งหมู่หกครับ ชุดนี้เขาบอกว่า มันไม่เหมือนคิงคอง สั่งซื้อมาจากสหรัฐอเมริกา ซูเปอร์ฮีโร่ นะครับสไปเดอร์แมนนะครับ เมื่อมึงก็จังหูจักผีมึง ฮะ เจอวะ เจอซูเปอร์ฮีโร่วะ มาเบิ่งกันนี่ อีหยังเยอะ อีหยังเยอะ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับวันที่28 พฤศจิกายนซูเปอร์ฮีโร่เราก็ไปใช้สิทธิ์เรียบร้อยเลือกตั้งเรียบร้อยครับ ซูเปอร์ฮีโร่แห่งหมู่หก
อันนี้ก็ถ่ายแต่มกหม่ำเว้ยโอ้ถ่ายดีครับ
อันไหนมกหม่ำมกหม่ำอยู่ไหน มกหม่ำมันพ้นถึงมกหม่ำรัตนะ ฮะ เอ้ย
เจอว่า
ยิง ยิงเหรอเอ้ย